หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่า อะไรคือกฎเกณฑ์ที่ควบคุมระเบียบวินัยของทหารไทย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหาร พศ 2476 ครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่บังคับใช้มานานกว่า 90 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆของกองทัพมาจนถึงทุกวันนี้เลย
เอาละครับเพื่อที่จะเข้าใจกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยคำว่าวินัยทหารที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ตัวกฎหมายเองเนี่ยเขาให้คำตอบไว้ชัดเจนเลยนะครับในมาตรา 4 ให้คำจำกัดความไว้ว่า วินัยทหารก็คือ การที่ทหารต้องประพฤติตามแบบธรรมเนียมทหาร ฟังดูอาจจะกว้างๆนะครับ แต่นี่แหละครับคือหัวใจหลักของกฎหมายฉบับนี้เลย
และไม่เพียงแค่นั้นนะครับในมาตรา 5 เนี่ยตอกย้ำกันไปอีกครับว่าวินัยเป็นหลักสำคัญที่สุดสำหรับทหาร คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครฝ่าฝืนปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าทำผิดทันทีเลย แล้วหลักการพวกนี้เนี่ยพอเอาไปใช้จริงมันเป็นยังไง วันนี้เราจะไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยครับ ตั้งแต่ว่ารากฐานของวินัยทหารคืออะไร มีอะไรบ้างที่เรียกว่าผิดวินัย แล้วถ้าทำผิดบทลงโทษมีกี่แบบ ใครมีอำนาจสั่งลงโทษได้บ้าง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วทหารมีสิทธิ์ร้องทุกข์ไหมถ้าคิดว่าไม่เป็นธรรม
โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย เรามาดูรากฐานสำคัญของวินัยทหารกันก่อน แล้วการกระทำแบบไหนล่ะ ที่จะเรียกว่าผิดวินัย เรื่องนี้กฎหมายเขาไม่ได้ปล่อยให้เราคิดกันไปเองนะครับ แต่ว่าระบุตัวอย่างไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย
ในมาตรา 5 นี่แหละครับ ที่บอกตัวอย่างการกระทำผิดวินัยไว้ 9 ข้อ ซึ่งก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องที่แบบชัดเจนมากๆ อย่างการดื้อขัดขืนหรือละเลยคำสั่ง ไปจนถึงเรื่องที่อาจจะละเอียดอ่อนหน่อยอย่างเช่น การก่อให้แตกความสามัคคี หรือแม้กระทั่งการกล่าวคำเท็จก็ถือว่าผิดวินัยทหารเหมือนกันครับ เอาล่ะพอมีการทำผิดวินัยเกิดขึ้นแล้ว บทลงโทษจะเป็นยังไงต่อ กฎหมายฉบับนี้กำหนดสิ่งที่เรียกว่าสถานทัณฑ์ หรือก็คือบทลงโทษเอาไว้แค่ 5 อย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตันทั้ง 5 สถานเนี่ยจะเรียงลำดับจากเบาที่สุดไปหาหนักที่สุดเลยครับ เริ่มจากภาคทัณฑ์ซึ่งก็คือการว่ากล่าวตักเตือน ไปจนถึงจำขังในเรือนจำทหาร อันนี้คือโทษที่รุนแรงที่สุดแล้วครับ
สถานที่เบาที่สุดก็คือภาคทัณฑ์ครับ พูดง่ายๆก็คือการบันทึกความผิดไว้อย่างเป็นทางการว่ากล่าวตักเตือนกันไป หนักขึ้นมาอีกนิดก็จะเป็นทัณฑกรรม อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คือการให้ทำงานพิเศษเพิ่มเติมจากหน้าที่ปกติ อย่างเช่นงานโยธา หรือว่าการเข้าเวรยามเพิ่มนั่นเอง
ส่วน 3 สถานสุดท้ายที่รุนแรงที่สุดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการจำกัดเสรีภาพทั้งหมดเลยครับ โดยกักก็คือการให้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนด ขังคือการถูกควบคุมตัวในสถานที่เฉพาะเลย อาจจะคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ และสุดท้ายจำขังก็คือการส่งตัวไปเรือนจำทหารโดยตรงครับ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือกฎหมายเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยว่า การลงทัณฑ์ทำได้แค่ 5 สถานีเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ให้มีการคิดค้นวิธีการลงโทษแบบแปลกๆ ขึ้นมาเอง ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนการป้องกันไม่ให้มีการใช้อำนาจเกินขอบเขตนั่นเองครับ
แล้วคำถามต่อมาก็คือ ใครล่ะที่จะมีอำนาจสั่งลงโทษ ไม่ใช่ว่าใครนึกจะสั่งลงโทษอะไรก็ได้นะครับ กฎหมายได้กำหนดลำดับชั้นของผู้มีอำนาจไว้ชัดเจนเหมือนกัน
หลักการมันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือยิ่งยศและตำแหน่งของผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นเท่าไหร่ อำนาจในการสั่งลงทัณฑ์ก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย
อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ อย่างผู้บังคับกองร้อยเนี่ยมีอำนาจสั่งขังพลทหารได้ไม่เกิน 7 วัน แต่ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาที่ตำแหน่งสูงขึ้นไปอีก อย่างผู้บัญชาการกองพล จะมีอำนาจสั่งขังพลทหารคนเดียวกันได้นานถึง 2 เดือนเลย เห็นไหมครับว่าอำนาจมันต่างกันชัดเจนตามตำแหน่งเลย
และเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลงโทษตามอารมณ์หรืออำเภอใจนะครับ กฎหมายก็ยังกำหนดไว้อีกว่า ก่อนที่จะลงโทษใครเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาสอบสวนจนแน่ใจก่อนว่าผิดจริง และต้องแจ้งข้อหาให้เจ้าตัวทราบก่อนเสมอครับ
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าทหารคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการลงโทษล่ะ จะทำยังไงได้บ้าง กฎหมายก็ไม่ได้ปิดทางนะครับ แต่ได้เปิดช่องทางที่เรียกว่าการร้องทุกข์เอาไว้
การร้องทุกข์ก็คือช่องทางที่เป็นทางการเลยครับสำหรับทหารที่เชื่อว่าผู้บังคับบัญชาปฏิบัติต่อตัวเองอย่างไม่ยุติธรรม ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าขัดต่อแบบธรรมเนียม แต่ว่าการร้องทุกข์เองก็มีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าต้องเป็นเรื่องของตัวเองเท่านั้นจะไปร้องแทนเพื่อนไม่ได้ ต้องรอให้เหตุการณ์ผ่านไปครบ 24 ชั่วโมงก่อนถึงจะร้องได้ และที่น่าสนใจคือ ไม่สามารถร้องทุกข์เรื่องความหนักเบาของโทษได้นะครับ ถ้าโทษนั้นยังอยู่ในขอบเขตอำนาจของผู้บังคับบัญชาตามกฎหมาย กระบวนการร้องทุกข์ก็มีเส้นทางที่ชัดเจนนะครับ คือถ้าเรื่องที่ร้องไปเนี่ยไม่ได้รับการจัดการภายใน 15 วัน ทหารคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นเรื่องต่อไปยังผู้บังคับบัญชาระดับที่สูงขึ้นไปได้อีกครับ
แต่ก็มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าการร้องทุกข์โดยใช้ข้อมูลเท็จ หรือทำผิดขั้นตอนเนี่ยจะกลายเป็นการกระทำผิดวินัยซะเองเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนดาบสองคมที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังมากๆครับ
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วก็จะเห็นนะครับว่าพรบวินัยทหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่กฎสำหรับการลงโทษนะ แต่มันคือระบบที่ค่อนข้างครบวงจรเลย คือมีการกำหนดกฎเกณฑ์ บอกผลที่จะตามมา แล้วก็ให้ช่องทางแก้ไขไว้ด้วย เพื่อสร้างสมดุลระหว่างอำนาจกับความรับผิดชอบในกองทัพนั่นเอง
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของพรบว่าด้วยวินัยทหารพศ 2476 นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันว่า กรอบกฎหมายที่มีอายุกว่า 90 ปีฉบับนี้ ยังสามารถสร้างสมดุลระหว่างระเบียบวินัยกับความยุติธรรมในสถาบันทหารยุคปัจจุบันได้ดีแค่ไหน ขอบคุณที่ติดตามครับ